อันนี้เป็นเมนูปลาแซลมอนนอร์เวย์กับมันฝรั่งซอส sour cream และผักชีลาวนะครับ โอ้อันนี้น่ากินมาก มาทานกันไหมครับ ดูดีมาก สวัสดีครับ รายการแบบ Taste of the World นะครับ วันนี้แนะนำวัตถุดิบดีๆ จากทั่วโลกนะครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษ เป็นเป็นซีฟู้ดจากสแกนดิเนเวียวันนี้นะครับ ภูมิภาคสแกนดิเนเวียมีแบบวัตถุดิบดีๆ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยมี pollution ใช่ไหมเป็น ของสะอาดสะอาดมากกว่า สดกว่าดีๆ มากครับ โดยเฉพาะซีฟู้ดสแกนดิเนเวียดีที่สุดนะครับ เวลาไปซื้อที่ท็อปไปหาแบบโลโก้ Seafood from Norway นะครับ วัตถุดิบดีๆเท่านี้ซื้อที่ท็อปได้เลยนะครับ วันนี้เมนูนี้จะมีแซลมอนกับมันฝรั่งใส่ซอสแบบ sour cream ผักชีลาวด้วยนะครับ จะมีเป็นแบบเมนูโบราณจากนอร์เวย์สไตล์แบบสแกนดิเนเวียมากครับ จะทำแบบมันฝรั่งก่อน เพราะว่าจะใช้เวลานานที่สุดครับ อยากหั่นแบบชิ้นเล็กๆ เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นใหญ่กว่าจะใช้แบบเวลานานกว่า ที่สแกนดิเนเวียใช้ใช้มันฝรั่งเยอะว่าเป็นอากาศหนาวใช่ไหมมันฝรั่งทนต่ออากาศหนาวได้ดีๆนะครับ เปิดไฟก่อน ใส่น้ำมัน olive oil ก่อน มันฝรั่งเสียในกระทะ มันฝรั่งข้างนอกจะเป็นกรอบๆกรุบๆข้างในอยากได้อยากได้แบบนุ่มนิ่ม ใส่มันฝรั่งครับ จะใส่ต้นหอมยาวต่อ นี้จะผสมสุดท้าย ก็จะชอบกระเทียมนิดนึงครับ ต้องพิว ได้ยินเสียงมันฝรั่ง จะมีแบบ crust กรอบๆแน่นอนนะครับ กระเทียมแบบ chop chop fine เล็กๆ หอมแล้ว มันฝรั่งกระเทียมต้นหอม มันฝรั่งเป็นไงบ้าง โอ้ ไฟเบาๆ โอ้ นี่น่ากินมากแล้ว ใส่เกลือ ใส่พริกไทยดำด้วย อันนี้เป็นสไตล์แบบไวกิ้งนิดนึง เหมือนร้านอาหารโนมาใช่ไหมเป็นเป็นร้านอาหารดังที่สแกนดิเนเวียเอ่ออันนี้เป็นสไตล์แบบ Nordic cuisine ก็ใส่กระเทียมใส่ต้นหอมใช่ไหมเป็นไฟเบาๆ ปลาแซลมอนมีความมันใช่ไหมแล้วก็มันฝรั่งมีความมันด้วย sour cream sauce ให้ความแบบสดชื่น ให้ความแบบเปรี้ยวจะเป็น balance balance menu นะครับ sour cream เป็นเป็นวัตถุดิบนอร์เวย์เป็นวัตถุดิบสแกนดิเนเวียดังมากใช้บ่อยครับ ใส่พริกไทยดำแล้วก็ใส่เกลือครับนิดนึง แล้วก็จะใส่แบบ Dijon mustard Dijon mustard ให้ความแบบเปรี้ยวด้วย ไม่ต้องใช้เยอะนิดนึงก็พอดีครับ Dijon mustard มีมีรสชาติแบบแข็งแรงนะครับ ผสมกัน ก็อย่าลืมมันฝรั่งนะครับ ผักชีลาวเป็นแบบ complementary flavor กับปลาแซลมอน เป็นเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นแบบสแกนดิเนเวียดัง นี่เป็น dill sour cream sauce นี่เป็นรสชาติแบบสแกนดิเนเวียคลาสสิกมากครับ สำหรับสตีฟกินเป็นอาหารสแกนดิเนเวียครั้งแรก ปกติเป็น smoked salmon กับผักชีลาว เป็น complementary flavors ตลอด ใช้ส้อมได้ต้องเช็คมันมันฝรั่งสุกไหมสุกไหมสุก ถ้านุ่มนิ่มข้างในใช่ไหมแต่ว่าสุก โอเค เวลาสุกปลาอยากใช้แบบไฟแรงตลอด ถ้าเป็นไฟเบาๆอาจจะติดกระทะ เกลือพริกไทย โอเค ถ้าเสียหนังปลาใช่ไหมต้องเป็นแห้งก่อน ถ้าไม่ค่อยแห้งจะติดกระทะด้วย ก็ใส่ปลา ต้องแบบ press นิดนึงใช่ไหมปลาแบบ bend a little bit ก็ต่อเพียงไฟเบาๆ ถ้าเป็นปลาแซลมอนออร์แกนิกจะมีแบบโอเมก้าสามโอเมก้าหกจะมีแบบวิตามินเป็น healthy มากกว่า เป็นเป็น good fat ใช่ไหมปลาแซลมอนเป็นเป็นปลามันๆใช่ไหมแต่เป็น healthy fat มากกว่า เหมือนอะโวคาโดเหมือน olive oil ใช่ไหมเป็นถ้าเป็นปลาแซลมอนดีๆ เป็นแบบ thick cut ข้างในจะแบบ medium rare มากกว่าไม่ต้องสุกแบบทั้งหมดเลยใช่ไหมถ้าเป็นวัตถุดิบดีๆใช่ไหมเป็นเป็น organic healthy ไม่มี parasite ไม่ต้องสุกแบบ well done ทำแบบ medium rare เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆใช่ไหมไม่ค่อยยากนะทำทำบันดีๆได้เลย ใส่ซอสนิดเดียวก่อน นี่มันฝรั่งหอม หอมกระเทียม หอมทอมหอม แล้วก็ข้างบนใส่ปลาแซลมอน ใส่ซอสข้างบนนิดนึง น่ากินมาก พริกไทยเพิ่มนะ ผักชีลาวด้วย ชิ้นใหญ่ ก็ท่อนหอมซอยสุดท้ายด้วย โอเค ต้องชิมเลย ได้ยินเสียงหนังกรอบๆใช่ไหม โอ้ปลานุ่มนิ่มด้วย อืม อร่อยมากปลาแซลมอนชุ่มฉ่ำมาก นี่มีรสชาติแบบสแกนดิเนเวียแน่นอนครับ ปลาแซลมอนนี้ดีที่สุด enjoy มาก ถ้าชอบเมนูนี้ ถ้าชอบรายการ Taste of the World อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยกันกด Super Thanks นะครับ รายการ Taste of the World ครับ แล้วไปซื้อวัตถุดิบดีๆ แบบนี้ได้ที่ท็อปครับ